เหรียญ5บาทครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 มีโค้ดอยู่ข้างล่างแบบนี้ เขาบอกว่าขายได้มีราคาจริงหรือไม่ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับพี่จอยอีกแล้ว Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญเก่าๆกันบ้าง เพื่อนๆหลายคนก็คงจะทันได้ใช้นะคะ เหรียญ5บาท นิกเกิลนะคะ เป็นเหรียญที่ ใหญ่นะคะ รุ่น5บาท จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่ที่เขาเรียกกันนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิดา ตาภรณ์นะคะ ฉลองพระองค์คลุยประมาณนี้เลยนะคะ วงขอบ เหรียญก็จะเป็นเฟืองนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นครุฑผ้านะคะ แล้วก็เป็นครุฑตรง ก็จะมีข้อความว่า5บาททางซ้ายขวาเป็นเลขไทยกับเลขอาราบิกนะคะ แบบนี้เลย ด้านล่างของเหรียญก็จะมีจุดนะคะเขาเรียกว่ามีโค้ดนะคะ โค้ดไม่ทราบว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2529 หรือเปล่านะคะ ก็อาจมีโค้ดข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ โค้ดข้างล่างก็จะเขียนคำว่าประเทศไทยนะคะจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะคะ อยู่ที่ ไม่มากนะคะจำนวนการผลิต ถือว่าผลิตออกมาพี่จอยว่าไม่เยอะนะ ผลิตออกมาแค่ 7,201,000 เหรียญแค่นั้นเองนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะเพื่อนๆจ๋า ที่มีช่องใหญ่ๆเขารับซื้อ ประกาศรับซื้อราคา เป็นหมื่นนะคะแต่พี่จอยเคยโทรไปถามแล้วก็เคย ถามแล้วนะคะเขาก็บอกว่าไม่ได้รับซื้อนะคะแต่ว่าอาจจะ เป็นเหรียญที่มีความพิเศษหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะโค้ดอาจจะไม่ใช่29นะคะพี่จอยก็ลืมๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะไม่มีอะไรนะคะ ถ้าใครมีใครทันใช้ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ พี่จอยไม่ทราบจริงๆว่าณขณะนี้เขามีการเล่นกันอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่นะคะ ที่ซื้อขายกันณปัจจุบันนะคะ จริงๆถ้าเป็น UNC นะคะ ถ้าเป็น UNC ก็มีการซื้อขายกันราคาถึง 500 บาทเลยทีเดียวสำหรับเหรียญนี้ถ้าผ่านการใช้งานก็อยู่ที่100 ถึง 250 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่จอยไม่ทราบแน่ชัดนะคะ พี่จอยก็เก็บสะสมไว้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า เหรียญอย่างนี้จะมีค่ามีราคาถึง 10,000 จริงหรือไม่นะคะ ก็สอบถามแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รับซื้อนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆจากขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะทำให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลิน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า